สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะ มาแลงนี้สาวบลได้ยำขนมจีน พี่น้องคะ มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่าน มากินนำสาวบลนะคะเนาะ มา มา ซื้อมาเป็นกล่องเลยพี่น้อง แล้วเฮามาคลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันเนาะพี่น้อง กล่องละ 50 บาท ได้หลายอยู่พี่น้องคะ มันก็มีไข่ต้มหนึ่งซีกให้เนาะพี่น้องคะ แล้วก็นี่ละ มีพริกซอย แล้วก็มีหมูยอเนาะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วพูเนาะพี่น้องคะ พริกขี้หนูนี่สาวบลเอามาเพิ่มเองเนาะพี่น้องคะ มา ลุยบัดนี้ ผักสลัดเพิ่นก็แถมมาให้พี่น้องคะ น้ำแก้เผ็ดของเรานั่นเองพี่น้อง น้ำเขียว หอมๆพี่น้องคะ สาวบลกินอยู่ห้องครัวพี่น้อง ฮ้อนแน่ก็เลยเปิดอันประตูกับหน้าต่างออกเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้องระวังแมงวัน เพิ่นสิมาเล่นนำได้ปะเนี่ย เพิ่นได้กินน้ำปลาแดกว่ะ <laughs> มามาพี่น้องคะ กินนำสาวบลเด้อพี่น้อง ยั่วๆ ว้าว ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ้นนะ ตาแซ่บนะพี่น้องค่ะ พริกขี้หนูเฮาก็มาเป็นสวนคือเก่า มาพี่น้อง ไข่ต้มอยู่ไหน ไข่ต้มอยู่นี่ พี่น้อง อ๋อ คือบ่โฟกัส คัน <laughs> เฮ็ดจะได้โฟกัสพี่น้อง โอเค ปุ๊บ โอ้ ว้าว พี่น้อง ยั่วๆ มา มา บัดนี้ ฟ้าวกิน เดี๋ยวแมงวันสิมาหา <laughs> มาเด้อทุกท่าน แซ่บๆนำกันนะคะเนาะ แซ่บเนาะ เพิ่นปรุงได้โอเคเลยพี่น้องค่ะ สลัดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง พริกขี้หนูค่ะ พี่ ลูกโดดพี่น้องค่ะ พี่น้อง นะพี่น้อง โอ้ หมูยอพี่น้อง แมงวันมาเล่นนำแล้ว แซ่บพี่น้อง เอ้า <laughs> เผ็ดหลายสิไปลงเป้าพี่น้องค่ะ มันบ่ได้ฮ้อนพี่น้อง <laughs> ลูกโดดพี่น้องค่ะ แมงวันขึ้นมาหลายตัวแล้วพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องค่ะ ทั้งเพิ่นปรุงพริกป่นมาแล้วเนาะ แล้วก็มีอันพริกซอยอีกพี่น้อง พริกแดงซอยเนาะ สาวบลยังมาเพิ่มลูกโดดเองอยู่ก่อน ก็เผ็ดละพี่น้องค่ะ แซ่บ ກ້ອງບໍ່ໂຟກັສພີ່ນ້ອງຄ່ະ. ກິນເກືອບເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄຫວ ແມງວັນມາຫຼິ້ນນຳຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງຂາ. ຊິເຂົ້າໄປກິນໃນຫ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃນຫ້ອງນັ່ງຫຼິ້ນເນາະ ແມງວັນມາຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສາວບົນເປີດອັນໜ້າຕ່າງກັບປະຕູໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງຂາ. ສ່ວນຄລິບນີ້ສາວບົນຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງຂາ. ສາວບົນກ່ອນຊິລາກັນໄປກະ ສາວບົນກໍຂໍກາບຂອບພະຄຸນທຸກທ່ານເນາະ ที่เมตตาช่องน้อยของสาวบลเนาะพี่น้องขา เข้ามากดติดตามให้และรับชมและคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันเนาะพี่น้องขา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สาวบลเผ็ดแฮงแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ.